3 ราศีอะไรที่หวังไว้จะสำเร็จ มีดวงเรื่องโชคลาภบ้างนิดๆหน่อยๆ คือราศีอะไรบ้างจะใช่คุณหรือเปล่า ไปเช็คดวงแม่นกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีมีนโชคพอมีมาบ้างเล็กน้อย และช่วงนี้เกิดความสำเร็จหลังจากเพียรพยายามมานาน ราศีเมถุน โชคมีเข้ามาบ้างแล้ว และช่วงนี้สิ่งที่เคยเป็นปัญหา เริ่มกลับมาสบายใจ ราศีกัน โชคพอมีบ้างเล็กๆน้อยๆและช่วงนี้ได้รับความช่วยเหลือจากชายสูงวัย กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด .com เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง 10 คำถามเพียง 199 บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร 080-997-9665 080-997-9665